สวัสดีครับเรามาดูแนวข้อสอบ PAT 2 ปี 57 กันครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่ามีเสาอยู่ 2 ต้นนะครับ อยู่ห่างกัน 45 เมตรนะครับ แล้วก็มีคลื่นน้ำนะครับกำลังเคลื่อนที่ผ่านเสานะครับ โจทย์บอกว่าคลื่นน้ำนะครับมีคาบเท่ากับ 2 วินาทีนะครับ โจทย์บอกว่าคลื่นแต่ละลูกนะครับเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านเสา 2 ต้นนี้เนี่ยใช้เวลา t เท่ากับ 25 วินาทีนะครับ โจทย์อยากรู้ครับว่า คลื่นเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เราอยากจะหาความยาวคลื่นตอนนี้เรามีสูตรอะไรบ้างครับ ก็มีสูตรเดียวถูกไหมครับ ตอนนี้คือ v เท่ากับ f คูณกับ lambda ถูกไหมครับ อยากหาความยาวคลื่นก็หาความถี่หาอัตราเร็วมานะครับ เราหาความถี่ได้ไหมครับ ได้นะครับ เพราะว่าเรารู้คาบนะครับ ความถี่เท่ากับ 1 ส่วนคาบนะครับ ก็ เราจะได้ v เท่ากับ 1 ส่วนคาบคูณ lambda นะครับ คาบตรงนี้เรารู้นะครับ โจทย์บอกเท่ากับ 2 วิ แต่ว่าอัตราเร็วยังไม่รู้นะครับ เราหาอัตราเร็วได้ไหมครับ ได้นะครับ เราหาอัตราเร็วได้จากอะไรครับ อัตราเร็วของคลื่นเท่ากับระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่นะครับ หารด้วยเวลานะครับ โจทย์บอกว่าคลื่นแต่ละลูกเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านเสา2ต้นเนี่ยใช้เวลาเท่ากับ 25 วินาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยระยะทางที่คลื่นแต่ละลูกเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านเสา2ต้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ 45 เมตรนะครับ ก็แทนค่านะครับ s เท่ากับ 45 นะครับ ใช้เวลาเท่ากับ 25 วินะครับ ก็ได้ v เท่ากับ 45 ส่วน 25 นะครับ ก็ตัดเลขนิดนึงนะครับ ได้เป็น 9 ส่วน 5 นะครับ หน่วยอะไรครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็เอา v ตรงนี้มาแทนค่านะครับ ก็จะได้ 9 ส่วน 5 นะครับ เท่ากับ 1 ส่วนคาบ คาบคือ 2 วินะครับ ก็เป็น 1 ส่วน 2 แล้วคูณกับแลมด้านะครับ ดังนั้นได้แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ9คูณ2ได้ 18 หารด้วย 5 นะครับ ให้เท่ากับ 5 35 5 68 3.6 เมตรนะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ